สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในส่วนของนาซีนานุยนะครับ ตำบล
นาเรง
นาเล้งนะครับ วันนี้ก็ ลูกค้ารายใหญ่รายลักของบริษัทโซตัสนะครับ
ครับผม
เรามาแนะนำกันครับก็คือ นานุยทำทุเรียน มาแล้วกี่ปีครับ จุดเริ่มต้นในการทำทุเรียน
ทุเรียนจากเริ่มทำจริงๆนะครับนะตั้งแรกปี2536ทุเรียนในที่นี้เป็นการปลูกนี่เป็นคาดว่าน่าจะเป็นรุ่นที่4แล้วก็คือปลูกตายปลูกตายแต่ทางนี้ทางนั้นมันก็ยังมีรุ่นเดิมที่สามารถเรามองเห็นได้อยู่ตอนนี้ก็หลายต้นเหมือนกันประมาณ 30-40 ต้น พื้นที่ในการปลูกละแวกนี้อยู่ที่ประมาณ62ไร่นะครับเป็นส่วนที่ว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดเล่นทุเรียนมาก่อนสุดเลยก่อนเพื่อนเลยในละแวกนี้นะครับผม
ข้อที่สองนะครับการทำทุเรียนสมัยก่อนกับปัจจุบันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ
ครับผม ลักษณะทุเรียนเหมือนสมัยก่อนในอดีตนะครับก็คือส่วนทุเรียนสมัยก่อนก็คือว่ามันจะไม่ค่อยมีโรค เบียดเบียนทางนี้ทางนั้นอาจจะเป็นว่าเป็นโรคเฉพาะของทางทุเรียนก็ได้เพราะว่ามีสมัยก่อนมีการปลูกน้อย นะครับมีการปลูกน้อยปล่อยให้ผลผลิตเกิดขึ้นจากธรรมชาติเป็นหลัก การใช้ ปุ๋ยการใช้สารเคมีบางตัวหรือว่าการใช้ปุ๋ยสูตรเฉพาะ จะไม่ค่อยมีนะครับ แต่เมื่อมาตอนนี้ตลาดภาวะการแข่งขัน ลักษณะการ ผลตอบแทนต่อรายได้ในการทำสวนทุเรียนก็ดีขึ้น ผลผลิตต่อหน่วยต้นทุนต่อหน่วยมันเป็นปัจจัยสำคัญและเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้อง ทำทุเรียนให้มีคุณภาพ ผลผลิตต่อหน่วยให้ต่ำต้นทุนให้ต่ำที่สุดให้ได้กำไรมากตลาดทุเรียนในปัจจุบันนี้มันไม่การพักพ้นนะครับทางนี้ทางนั้นเราต้องเข้าใจหลักการก่อนหลักการของเราก็คือว่าการทำทุเรียนให้มีผลผลิตเกิดขึ้นก็คือ จะต้องเข้าใจฤดูกาล จะต้องเข้าใจผลผลิตของแต่ละภูมิภาค เราสามารถที่จะคำนวณได้ว่าให้ผลผลิต ของเราจะออกหรือไม่ทุเรียนนาเร่งนพิตำในโซนนครศรีธรรมราชส่วนมากนะครับ 80-90% เขาจะทำทุเรียน ทวายนะครับทวายก็คือบังคับทุเรียนให้ออก ผิดฤดู ไม่ออกไม่ตามฤดูกาลซึ่งจะแตกต่างจากจันทบุรีภาคตะวันออกและชุมพรนะครับ
สิ่งที่นานุยทำทุเรียนมาที่พบเจออุปสรรคมากที่สุดคืออะไรบ้างครับ
ฤดูกาลครับอันดับหนึ่งฤดูกาลอันดับหนึ่งตัวที่สองก็คือโรคหรือว่าศัตรูพืชศัตรูที่ว่าเป็นผลกระทบกับทุเรียนไม่ว่าจะมาทางดินหรือว่าจะมาทางอากาศตัวนี้แหละครับเป็นตัวสำคัญ ประกอบกับว่าต้นทุนในการผลิต ซึ่งทางนี้ทางนั้นเราจะต้องเข้าใจ ว่าต้นทุนเราสูงผลตอบแทนต่อหน่วยเราจะต้องประมาณการให้มันคุ้มค่ามากที่สุดนะครับผมธรรมชาติอันดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ศัตรูพืชอันดับสองครับผมโรคครับ
นานุยรู้จักโซตัสได้อย่างไรครับ
โซตัสเป็นบริษัทที่ว่าไม่ใช่ว่าค่ายผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรเกี่ยวกับทุเรียนโดยตรงผมรู้จักตั้งแต่สมัยนู้นนะครับแต่สมัยก่อนการปลูกทุเรียนหรือว่าการทำเกษตรกรรมนี้เราจะไม่ค่อยเน้นนักเรื่องยี่ห้อหรือว่าแบรนด์เนมหรือว่าผลิตภัณฑ์ของแต่ละบริษัท มาวันหนึ่งวันใดทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บังคับหรือว่าการได้การรับข้อมูลข่าวสารได้รับการเผยแพร่ออกมาจากการบริษัท โปรโมชั่นโปรโมทมามั่งเรื่องอะไรเราก็เข้าใจแล้วก็ได้เอาผลิตภัณฑ์มาใช้พอได้ใช้ปั๊บปรากฏว่าผลสำเร็จที่เกิดขึ้นมันก็ได้ผลตามที่คาด มิฉะนั้นโซตัสเป็นยี่ห้อหนึ่งเหมือนกันที่ว่าอยู่ในสายตาเราตลอดไม่กว่าตัวไหนแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์ของโซตัสทั้งหมดผมใช้อยู่จริงๆตอนนี้กูอยู่ที่ประมาณ 70% ของผลิตภัณฑ์ของโซตัสนะครับผม พวกอาตระกูลอาหารเสริมนูเล็ก และโอไม พวกนี้จะไม่มียี่ห้อไหนทดแทนได้เลยนะครับโฟเจเทคเหมือนกันครับตัวนี้นูเล็กก็ใช้จะเยอะจะซื้อเยอะนะครับจะซื้อทีหนึ่งประมาณกา เอเย่นในละแวกนี้ก็ประมาณ200,000ถึง300,000ครั้งหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งนะไม่ใช่ฤดูกาลหนึ่งนะครับจะซื้อเยอะซื้อกันเป็นคันรถเลยซื้อกันเป็นช่วงสร้างผาเลสกันเลย
ยกพวงกันเลยนะครับ
นะครับ ยกพวงกันเลยนะครับ
อันนั้นแขนต่อหนึ่งครั้งนะครับไม่
ต่อหนึ่งครั้งนะครับปีหนึ่งใช้ประมาณ4ครั้งนะครับ4ครั้งครับผม
หนึ่งครั้งนะครับ
ทีนี้การซื้อ เราจะใช้ยอดปริมาณเยอะนะครับเพื่อจะมีผลต่อหน่วยเพื่อจะมีผลต่อราคานะครับเพราะว่าส่วนเราขนาดใหญ่แล้วก็เยอะใช้ผลิตภัณฑ์ของโซตัสเยอะครับผม
นันหน่วยมีข้อแนะนำเสนอแนะให้กับเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนรายใหม่ในการใช้ผลิตภัณฑ์โซตัสอย่างไรบ้าง
ใช่ครับผมจะแนะนำให้เกษตรกรหรือว่าข้อเสนอแนะนะครับ ผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดใครๆก็มีใครๆก็เห็นใครๆก็รู้ว่ายี่ห้อหนึ่งยี่ห้อใดอยู่ผันปรือแต่ถ้าบริษัทที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงไม่ว่าจะเป็นห้องแลบหรือว่าโรงงานการผลิตหรือว่าการวิเคราะห์การวิจัยแปลงทดลอง บริษัทโซตัสเป็นบริษัทหนึ่งที่ว่าเขาได้ทำกระบวนการจบ ตัวที่เกษตรกรมั่นใจหรือว่าเกษตรกรมือระดับมืออาชีพมั่นใจก็คือว่า ความเข้มข้น ผลข้างเคียง หรือปริมาณปุ๋ยสารเคมีที่ใช้นี่ค่อนข้างจะชัดเจน มีปัญหา แก้ไขได้ทัน นะผม
วันนี้นะครับทางผมหนองเทน
ครับผม
บริษัทโซตัสกับนาหนุ่ยนะครับวันนี้ก็
ครับ
มา ถ่ายทำเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ